สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเราหมอทิพย์ปราณิชา วันนี้แม่หมอมาทำคลิป Randome นะคะเพื่อนๆเนาะ คลิป Random ก็จะไม่มีกองไพ่ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ โดยที่แม่หมอจะใช้พลังงานหน้าไพ่จาก Whisper of Love แล้วก็ The Romance Angel นะคะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่เนาะในหัวข้อคนที่นิ่งเงียบห่างหายกันไปเขาจะติดต่อกลับมาหรือไม่นะคะ พลังงานนี้คุณไม่ได้เลื่อนผ่านมาเจอเจอด้วยเรื่องบังเอิญนะคะ คนที่นิ่งเงียบห่างหายกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุย เขามีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาสื่อสารกับคุณหรือไม่นะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ ขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิป Random คลิปนี้พลังงานสุ่มพลังงานรวมจงเป็นของคุณนะคะ ขออนุญาตในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะเนาะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะจงส่งผลให้พลังงานหน้าไพ่นะคะ เกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำด้วยเถิดเนาะเขาคนนั้นนะคะ จะติดต่อกลับมาหาเราหรือไม่นะ คนที่นิ่งเงียบหายไป ขอดูพลังงานหน้าไพ่เขาจะติดต่อกลับมาไหม Two of Swords ลังเลสับสนอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย The Star อาอาจจะเป็นชาวราศีกุมนะคะ เมถุนตุลกุมที่โดดเด่นนะคะงวดนี้เนาะสำหรับคนที่มีประเด็นกับเรานะคะ แล้วก็ Four of Wands สี่ไม้เท้า เป็นชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็รวมถึง Two of Pentacles เป็นชาวธาตุดินได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะ มีโอกาสที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารนะคะไพ่ของสองเหรียญคือไพ่ของเขาเรียกว่าการโยกย้ายเข้าและออกหยินและหยางนะ คุณกับเขาถ้ามีประเด็นกันอยู่นะ ตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะ ตอนนี้ชายหรือหญิงผู้นี้เขาเหมือนคนที่สับสนวุ่นวายใจ คิดมากคิดเยอะ แต่อาจจะยังหาทางออกให้ตัวเองไม่เจอนะ แต่อีกไม่ช้าไม่นานนะคะไพ่เดอะสตาร์เขาบอกว่าพลังงานของคุณดึงดูดเขา แล้วตัวตนของเขาก็เป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกว่ามีออร่า มีความพราวในตัวตนนะคะ สามารถทำงานที่มันติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากมาย อยู่ในกลุ่มหมู่มาก เป็นดารานักร้องนักแสดง เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ในด้านใดด้านหนึ่ง มีความโดดเด่น มีเสน่ห์ เป็นคนน่ารัก เป็นคนสดใส เป็นดวงดาวบนท้องฟ้าและเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวนะคะคนคนนี้นะ เขาบอกว่าถ้าเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยถ้ากลับมาครั้งนี้เขาจะสร้างความมั่นคงไพ่ของสี่ไม้เท้าความเป็นครอบครัวความเป็นบ้านนะคะเพื่อนๆเนาะหรือถ้าณตอนนี้คุณคบกับคนที่เขามีประเด็นมีปัญหามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะคนคนนี้นะคะมีโอกาสที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณนะกำลังหาทางออกให้ตัวตนของเขาอยู่ต้องบอกแบบนี้นะคะถ้าเป็นคนโสดคบคนที่ไม่มีพันธะใดๆคนคนนี้จะต้องสร้างตัวตนนะ สร้างความมั่นคงให้แก่เขาก่อนนะแล้วก็กลับมานะคะเพื่อนๆเนาะขอเปิดพลังงานไพ่ต่อไปนะคะ ดีใจด้วยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้คนรักของคุณนะคะเข้าหาทางออกหรือเลือกทางออกให้ตัวเองได้เจอเจอนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูพลังงานต่อไปเนาะ สิบไม้เท้า แล้วก็สภาวะ Seven of Cups เจ็ดถ้วย สามเหรียญนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ห้าถ้วยนะต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะเขาอยู่สภาวะที่เหมือนคน อ่าที่จากเราไปเนี่ยแต่มันอะไรอาวรณ์ยังไว้ทุกข์กับความรักนะเศร้าใจเสียใจทุกข์ใจนะภาพเหมือนเอ่อนั่งกุมขมับนะคะเพื่อนๆเนาะสภาวะของเราและเขาเนี่ยบางครั้งคบกันครั้งแรกๆนะเหมือนคนที่ไปไปมาๆกลับๆในความสัมพันธ์นะเนาะแล้วก็สภาวะนี้ถ้าได้กลับมาคุณจะได้ของฝันของฝากของที่ถูกใจของมีค่านะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเขานะคะการรักกันครั้งแรกๆบางทีมันเหมือนไฟไหม้ฟางเนาะฉันหมดโปรโมชั่นแล้วเหรอทำไมถึงห่างหายไปนิ่งเงียบไปแต่จริงๆแล้วเสน่ห์ของคุณเนี่ยดึงดูดเขานะสภาวะเขาตอนนี้อาจจะอยู่สภาวะที่ค่อนข้างจะมีภาระ มีหน้าที่มีการงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะเหนื่อยหนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะไพ่ของสิบไม้เท้านะขอดูพลังงานในอนาคตนะบทสรุปความรักครั้งนี้คนที่นิ่งเงียบห่างหายกันไปมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาสื่อสารเป็นลักษณะแบบใดขอดูพลังงานหน้าไพ่ The Fool นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย กามา แล้วก็ไพ่ของ อัศวินผู้ถือดาบนะคะต้องบอกว่าไพ่ทั้งสามใบนี้บ่งบอกว่า ความรักครั้งนี้ มันจะมีอิสระมากขึ้นระหว่างคุณและเขา ถ้ามันมีอะไรที่เครียดวิตกกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คนคนนี้จริงๆเขาเป็นคนที่รักอิสระ ดังนั้นการที่เขารักอิสระเขาไม่ค่อยชอบผูกมัดกับใคร แต่ว่าด้วยความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันมีเรื่องของกามาเรื่องของอารมณ์นะ เรื่องของเอ่อความหลงไหลนะคะ หรือสิ่งมัวเมาใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจความรักครั้งนี้ นะ ให้มันเกิดขึ้นอย่างยุติธรรมนะ ถ้าเป็นคนที่ห่างหายกันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนานแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาสื่อสารอย่างกระทันหันโดยที่เราไม่คาดคิดนะ ถ้าคุณยังเอ่อเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียล เขาอาจจะเข้าไปคอมเมนต์หรือแซวคุณในโลกโซเชียลก็ได้เนาะ ทางที่ไม่ติดต่อโดยตรงผ่านทางไลน์ผ่านทาง message ส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้ถ้าคุณกับเขาห่างหายกันไปนะเขาอยากให้คุณเนี่ยหลงไหลเขาหรืออยากจะ บนบานศาลกล่าวนะทำของใส่เลยให้คุณเนี่ยมัวเมาเขาให้คุณเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มเขาให้คุณเนี่ยเนาะกลับมาติดต่อสื่อสารกันโดยที่นะไม่มีสิ่งใดๆเข้ามานะคะนะต้องบอกแบบนั้นนะคะขอดูพลังงานหน้าไพ่เพิ่มเติมนะจากไพ่ Whisper of Love ต้องการแนะนำอะไรเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ขออภัยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะแม่หมอก็ติดคำพูดที่ต้องเลือกหน้าไพ่คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอดูพลังงานหน้าไพ่ความรักนะคะต้องการแนะนำอะไรนะคะ Express your love ตามด้วย Let go of control issue แล้วก็ it is safe for you to love ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะคะนะ เขาบอกว่าอย่ายอมแพ้อย่าหยุดเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราจะก้าวไปข้างหน้ากับเขาคนคนนี้คนที่เราติดต่อสื่อสารแล้วนิ่งเงียบไปเนี่ยต่อไปมันจะมีความมั่นคง นะแล้วก็ความมั่นคงในนั้นเขาบอกว่าให้เรารักตัวเองก่อน อย่างเช่นตอนนี้เขาห่างหายไปนิ่งเงียบไปเราก็หันมาดูแลตนเองถ้าเรามีงานหรือมีสิ่งใดที่ต้องรับผิดชอบ ก็นะ มั่นคงในเรื่องของตัวตนสร้างตัวตนสร้างฐานะ สร้างภาพพจน์ของเราในทิศทางที่ดีอย่าไปทำผิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเสร็จแล้วเราเดินหน้าต่อไปในชีวิตของเราด้วยความสดใสงดงามนะแล้วเขาบอกว่าสิ่งเหล่านั้นแหละจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เขาคนเนี้ยกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณเพราะเขาคิดว่าคุณคือคนที่มีออร่า คุณคือคู่บุญบารมีของเขาที่จะไปอยู่ด้วยกันในลักษณะยาวๆแล้วมันเกิดความมั่นคงในอนาคตนั่นเองดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะดูแลตนเองให้ดีนะคะรักตัวเองให้มากและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักแน่นอนวันนี้แม่หมอจบคลิปแรนดอมแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะเป็นการดีนะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้บ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ